ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาถอดรหัสความสำเร็จของน้องกันตานะคะที่สอบติดคณะแพทย์รังสิตโรงพยาบาลนพรัตน์ค่ะในรอบโรงเรียนนานาชาติปี 1/67 ว่าน้องเตรียมตัวยังไงบ้างค่ะสวัสดีค่ะน้องกันตาค่ะก่อนอื่นขอแสดงความยินดีกับการติดแพทย์ม.รังสิตก่อนนะคะช่วยแนะนำตัวให้กับเพื่อนๆพี่ๆรู้จักกันก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อการพิชาพัฒนาสมทรัพย์ ชื่อกันตาค่ะมาจากโรงเรียนนานาชาติบางกอกเพรพค่ะ สอบติดคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลนพรัตน์รอบนักเรียนโรงเรียนนานาชาติค่ะ
พอเราสอบคำถามทางแพทย์เสร็จแล้วอันนี้คือทุกคนก็จะมีสิทธิ์ในการสัมภาษณ์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคสัมภาษณ์ก็ชี้เป็นชี้ตายของการคัดเลือกว่าจะเป็นตัวจริงเลยหรือเปล่าเนาะอันนี้จะให้น้องกันตาเล่าให้ฟังหน่อยว่า ตัวที่เราไปสอบสัมภาษณ์อะสอบที่ไหนใช้เวลาเท่าไหร่แล้วก็บรรยากาศเป็นยังไงบ้าง
ของหนูสอบที่โรงพยาบาลราชวิถีค่ะ ซึ่งสอบคนแรก แต่ละคนก็จะมีเวลาให้ไปสอบสัมภาษณ์กับอาจารย์ท่านละ15 นาทีค่ะโดยประมาณ ซึ่งหนูก็เข้าไปคนแรกอาจารย์ก็จะนั่งล้อมโต๊ะอยู่แล้วเราก็จะนั่งตรงกลาง แล้วก็จะมีไมค์ให้เราพูดใส่ไมค์ให้อาจารย์ได้ยินค่ะ
อาจารย์ประมาณกี่ท่านคะ
ตอนที่หนูเจอเกิน10 กว่าท่านค่ะ ก็จะมีทั้งนั่งข้างๆด้วยแล้วก็นั่งด้านหน้าเราด้วยค่ะ
แล้วของหนูเนี่ยเนื่องจากเป็นรอบนานาชาติอาจารย์สัมภาษณ์ภาษาอังกฤษหรือเปล่า
สามารถเป็นภาษาไทยหมดเลยค่ะคำถามที่โดนก็เป็นภาษาไทยทั้งหมดค่ะ
แล้วสิ่งที่หนูต้องเตรียมไปด้วยตอนนั้นมีอะไรบ้างคะ
หนูเตรียม portfolio ไป7 ชุดค่ะ แต่พอเข้าจริงก็ใช้แค่4 ชุดค่ะ
แล้วตอนนั้นที่สัมภาษณ์มีความรู้สึกยังไงบ้างตอนที่อยู่ในห้องสัมภาษณ์
ตื่นเต้นค่ะ แล้วก็กลัวด้วยเพราะว่าด้วยความที่เป็นคนแรกก็ไม่รู้ว่าจะเจออะไรบ้างค่ะ แต่ก็ทำได้
อะไรคือสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราทำได้ดีในห้องสัมภาษณ์
น่าจะควบคุมสติค่ะ เพราะว่าอย่างหนูก็เข้าใจคำถามที่อาจารย์ถามผิดด้วย เนื่องจากหนูว่าหนูมีสติหนูก็สามารถ keep on track ได้แล้วก็สามารถตอบกลับอาจารย์ไปได้ค่ะโดยแบบไม่หลุดสติไม่หลุดอะไรเงี้ยค่ะ
กันตาน่าจะมีดีที่รอยยิ้มด้วยนะคะ ใช่ไหมหนูเน้นที่จะยิ้มให้กรรมการ
ใช่ค่ะที่ให้ คณะกรรมการทุกท่านเลยค่ะ
ตอนสัมภาษณ์นะคะทั้งหมดก็ใช้เวลาประมาณ15 นาทีเนาะน้องกันตาเนี่ยได้คำถามคณะกรรมการถามคำถามอะไรเราบ้างคะ
อย่างแรกเลยคณะกรรมการก็จะให้แนะนำตัว แล้วก็ถามเรื่องครอบครัวค่ะว่ามีใครบ้างทำอะไรบ้าง ก็จะโดนถามเรื่อง research ค่ะเพราะว่าหนูมี research ใส่ไปใน portfolio 3 อันเขาก็ยิงคำถามเรื่อง research ของหนูมาค่ะ ก็จะถามว่าทำอะไรมาได้อะไรบ้าง แล้วก็เรื่องอื่นๆใน research ของหนูค่ะ
แล้วมีคำถามอะไรที่เป็นแบบคิดว่าเป็นคำถามที่ยากของสำหรับเราไหมคะหรืออะไรที่น้องๆในห้องสัมภาษณ์ควรที่จะต้องระวังด้วย
หนูก็ต้องจับซองคำถามค่ะ ซึ่งก็จะมี2กอง ก็คือก็ต้องจับ2อันค่ะ อย่างคำถามแรกหนูก็เจอว่าจงบอกข้อแตกต่างระหว่างโรงพยาบาลรัฐบาลกับโรงพยาบาลเอกชนค่ะ แล้วก็ซองที่2ก็จะยก scenario มาว่าผู้ป่วยคนหนึ่งที่ดังในโลกโซเชียลมีเดียเป็น HIV มีคนมาปล่อยข่าวเขา เขาอยากให้เราไปแก้ข่าวให้เขาหน่อย เราจะแก้ไหมหรือไม่แก้เพราะอะไรประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ ตอบได้ไหม
ตอบได้ค่ะ
โอเค สุดท้ายนะคะอยากฝากให้น้องกันตาช่วยฝากให้กับเพื่อนในรอบ2แล้วก็รุ่นน้องค่ะว่าในการเตรียมตัวสอบแพทย์รังสิตเพื่อที่จะให้สำเร็จแบบน้องกันตาต้องทำตัวยังไงบ้างคะ
ในความคิดหนูนะคะ อย่างแรกเลย portfolio ต้องพร้อมค่ะ แล้วก็แบบสำหรับน้องๆก็ควรเริ่มทำเกรดให้มันดีค่ะ เรียนที่ดีระดับหนึ่งค่ะ จะได้แบบเพิ่มโอกาสตัวเองในการสอบเข้าแพทย์ค่ะ นอกจากนี้ถ้าเรื่องของการสอบคำถามทางแพทย์แล้วก็ interview หนูว่าก็ควรมาเรียนพิเศษเพิ่มเติมค่ะกับอย่างเช่นที่หนูเรียนที่นี่ก็ช่วยหนูได้เยอะมากค่ะทำให้หนูสามารถสอบติดแพทย์ได้ค่ะ ก็จากที่หนูมาเรียนนะคะ หนูก็ได้เทคนิคทั้งการทำข้อสอบคำถามทางแพทย์แล้วก็เทคนิคในการสอบสัมภาษณ์ได้เยอะมากค่ะ เพราะว่าในตอนแรกหนูไม่ได้เตรียมตัวเลยว่าการสัมภาษณ์ของที่นี่จะเป็นยังไง ข้อสอบจะเป็นยังไง คุณพ่อคุณแม่เลยให้หนูมาลองเรียนที่นี่ค่ะ รุ่นพี่ที่ติดทางมหาวิทยาลัยเขาก็มาสอนเราจริงๆติวเราจริงๆว่าข้อสอบเป็นยังไง ต้องเจออะไรบ้างทำให้เรามีความพร้อม ซึ่งจากที่การที่หนูเรียนที่นี่หนูก็ได้รับความรู้เยอะๆมากค่ะว่าต้องทำอะไรยังไงทำให้หนูสามารถสอบคำถามทางแพทย์ได้ดีเลยค่ะ นอกจากนี้ก็ยังช่วยให้หนูได้เทคนิคว่าต้องตอบคำถามยังไง ให้อาจารย์ประทับใจคำถามแบบไหนควรหลีกเลี่ยงค่ะ ซึ่งหนูก็ทำได้แล้วก็สามารถติดแพทย์รังสิตได้ค่ะ